อรุณสวัสดิ์ครับ Groupies ของเราต้อนรับเข้าสู่ Thailand Morning Call นะครับในแพลตฟอร์มออนไลน์ของพวกเราเองครับวันนี้ผม Varin Sachdev มาพร้อมกับพี่บุญรัตน์ครับในวันศุกร์ที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2565 นะครับวันนี้ก็ขึ้น 7 ค่ำเดือน 5 ปีขานยังอยู่ในช่วงของเดือนขึ้นนะครับเดี๋ยวอีกไม่นานวันที่ 16 เมษายนก็รอชมความสวยงามของพระจันทร์เต็มดวงกันนะครับวันนี้พี่บุญรัตน์มีเรื่องน่าสนใจหลายเรื่องมาแชร์กับพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแบนหนังสือตำราพันกว่าเล่มในสหรัฐอเมริกา เช้านี้เติมน้ำมันกันทันหรือเปล่าเมื่อวานนี้นะครับตี 5ที่ผ่านมาขึ้นมาอีก50สตางค์แล้วสำหรับหมวดของเบนซินนะครับก็มันน่าจะเป็นผลสืบเนื่องมาจากวิกฤตยูเครนที่สัปดาห์หน้าจะเข้าสู่สัปดาห์ที่ 7 แล้วนะครับยังไม่มีทีท่าว่าจะยุติมีแต่เรื่องของการเร่งเครื่องที่จะคว่ำบาตรรัสเซียแล้วจะมีการแบนรัสเซียออกจากเวทีของสหประชาชาติด้วยเนี่ยนะครับเดี๋ยววันนี้คงได้อัปเดตกับพี่บุญรัตน์กันรวมไปถึงพี่บุญรัตน์จะพาเราไปทำความรู้จักกับลูกสาวของปูตินซึ่งก็อยู่ใน บัญชีรายชื่อที่ทางสหรัฐนั้นเตรียมที่จะคว่ำบาตรแล้วก็ blacklist ด้วยเช่นเดียวกันนะครับพี่บุญรัตน์อรุณสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สัปดาห์นี้ได้เจอกับพี่บุญรัตน์พี่แพทอิ่มเลยนะฮะเพราะว่าตอนนี้นี่คือบ้านของเราเองเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ของเรามีเรื่องฮอตเมื่อไหร่ก็มาได้เมื่อนั้นเลยนะครับไม่ต้องรอทุกวันอังคารนะครับ พี่บุญรัตน์สนใจอยากจะเล่าให้เราฟังเรื่องของการออกมาแบนหนังสือพันกว่าเล่มของสหรัฐที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ
คือทุกปีเนี่ยเขาจะมีสมาคมเหมือนกับสมาคมที่เป็นเซ็นเซอร์ตำราเรียน เอาอย่างเงี้ยตำราเรียนตามโรงเรียนต่างๆทั่วสหรัฐนะคะ
ครับ
ก็มีก็จะเป็นข่าวว่าบางทีบางเรื่องเนี่ยหนังสือดีๆหนังสือที่ พวกเด็กชอบอ่านก็จะบอกว่าหลุดจากตำราเพราะว่ามองว่าเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้อง แต่ปีนี้เนี่ยของ PEN USA ก็คือสมาคมที่ทำหน้าที่สอดส่องเรื่องของการแบนตำราเรียนเนี่ยนะคะ เขาบอกมาเลยว่าปีนี้ประหลาดมากเลยค่ะ มีหนังสือที่ถูกแบน กว่า 1,500 เล่มที่ห้ามโรงเรียนต่างๆใน 22 รัฐเนี่ยนะคะ ใช้เป็นตำราเรียนหรือตำราอ้างอิงเลยนะคะ แล้วที่น่าสนใจคือ คนที่เป็นคนสั่งการให้แบนหนังสือพวกนี้เนี่ย เป็นนักการเมืองหรือว่าเป็นส่วนใหญ่เป็นนักการเมืองอะไรอย่างเงี้ยและนักการศึกษาที่เป็นพวกขวาจัด
อืม
ที่มีอิทธิพลแล้วก็มาสั่งรายขึ้นบัญชีดำหนังสือที่ถูกห้ามนำมาสอนตามโรงเรียนห้ามนำมาเผยแพร่
อืม
ห้ามนำมาอ้างอิง
อืม
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรรู้ไหมคะผิวสี
อ่า
เป็นเรื่องของพวก ความหลากหลายทางเพศ
อืม
เป็นเรื่องของพวกรักร่วมเพศ
อืม
นะคะ
อืม
แล้วนักเขียนเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาจับจุดได้เลยนักเขียนผิวดำที่เป็นผู้ชายเนี่ยจะขึ้นบัญชีดำมากที่สุดว่า คนนี้ห้ามนำหนังสือของเขามาเข้าชั้นเรียน นะคะเขาบอกเขาจับจุดได้ปีนี้เป็นปีไหนไหนบอกว่าอเมริกาเป็นดินแดนที่มีเสรีภาพในการแสดงออกล่ะ
อืม อืมอืม
แล้วนี่คือการแสดงออกแล้วคุณมาห้าม
อืม
และเป็นการแสดงออกที่นักเรียนหรือว่านักศึกษามีสิทธิ์ที่จะได้อ่านหนังสือเขาเพื่อจะนำมาวิจารณ์
อืม
คือบางหนังสือบางเล่มที่อาจจะขึ้นชื่อว่าหนังสือไม่ดีอย่างเงี้ยนะคะแต่เรามีสิทธิ์อ่านเราจะได้รู้ว่าไม่ดีตรงไหนแต่ไม่ใช่คุณไปขึ้นบัญชีดำเขา
อืม
นะคะทุกปีมีหลายเรื่องมากเลยค่ะที่ขึ้นบัญชีอย่างไม่ยุ เขาบอก คนแต่งตำราบางคนนะคะเป็นถึงนักเขียนรางวัลโนเบลด้วยซ้ำไป นะคะยังขึ้นบัญชีเลยว่าห้ามนำเรื่องของเขามาเขียนเพราะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความหลากหลายทางเพศ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้น
โอ้โห นี่ผมว่ากลุ่มคนที่เชิดชูอเมริกาเป็น the land of freedom of expression หรือแม้แต่ที่เราเห็นออกมาเรียกร้องความเท่าเทียมกันของกลุ่ม LGBT ในบ้านเราที่มากับความเคลื่อนไหวของกลุ่ม3นิ้วนี่เห็นข่าวนี้นี่จะมองอเมริกายังไงครับจากนี้ไปนี่คือ freedom of expression เนี่ยมันถูกทำลายเลยนะครับจากอเมริกาต้นตำรับเอง
แล้วข่าวนี้ไม่ใช่ว่าเป็นข่าวใหญ่นะเป็นข่าวที่เราไปเจาะมาได้เท่านั้นเพราะฉะนั้นคนที่จะมาอ่านได้เจอข่าวนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าได้เจอกันง่ายๆ นะคะ
ไม่เป็นข่าวว่างั้นเถอะ
ต้องเรียกว่าเราต้องติดตามเราถึงจะรู้ว่านี่จริงๆแล้วเสรีภาพในการแสดงออกไม่มีเพียงแต่คุณไปอ้างทั่วโลกไง
อืม
ประวัติศาสตร์ผิวดำห้ามอะไรที่พูดถึงว่าประวัติศาสตร์ผิวดำปั๊บ ห้ามนำมาสอนห้ามนำมาเรียนห้ามนำมาอ้างอิงนะคะ
อืมอืม
งั้นอย่างที่คุณวีพูดถูกอะค่ะว่าเรามาเรียกร้องเสรีภาพในการศึกษาอะไรพวกนี้เนี่ยคือเป็นว่าดีแต่พูด ดีแต่พูดหลายหลายเรื่องที่เราพูดออกมานะคะว่าเขาบอกเป็นประชาธิปไตยอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็ถามว่าประชาธิปไตยภายใต้กรอบของคุณแล้วคุณเป็นประชาธิปไตยจริงหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
ยกเว้นที่คุณอ้างเป็นประชาธิปไตยขึ้นมาอย่างนี้
อืมอืม
นี่คือสิ่งที่เราพูดมาตลอดว่าคุณอย่ามาจำกัดกรอบความคิดของพวกเรา
อืม
นะคะโดยเอากรอบความคิดของคุณพยายามที่จะมาใส่สมองของพวกเราอะค่ะ
ครับพี่บุญรัตน์ครับพี่บุญรัตน์หลุด keyword มาคำว่าอาขวาจัดนะครับมีนักการเมืองที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังการแบนตำราเหล่านี้นะครับไบเดนนี่เป็นกลางซ้ายหรือว่าเป็นซ้ายหรือเป็นยังไงฮะไบเดนเดโมแครตนี่เป็น liberal ใช่ไหมครับผม
ขอโทษนะคะ
ครับ
คือไม่คำว่าซ้ายเลยอ่ะจริงๆแล้วเขาจะบอกว่าเขาเป็นพวกเสรีนิยมนะคะแต่เสรีนิยมในเรื่องของเศรษฐกิ
อืม อืม
จของเขานะคะแต่แนวคิดของเขาแล้วเนี่ยไปสุดโต่ง ไม่ถึงขั้นสุดโต่งแต่หมายถึงว่าเพื่อผลประโยชน์ของเขามากกว่าเอาอย่างนี้ละกัน
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นในยูเครนเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าเกิดขึ้นเพราะว่าปีนี้มีการเลือกตั้งกลางเทอม
อืม
ในสหรัฐแล้วพรรคเดโมแครตเองก็ทำท่าจะเพลี่ยงพล้ำ
อืม
คือดึงคะแนนนิยมไม่ขึ้น
อืม
ตัวของประธานาธิบดีไบเดนเองคะแนนนิยมเองก็เรียกไม่ได้สูงกว่าอดีตประธานาธิบดีทรัมป์สักเท่าไหร่เลยนะคะเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งคือผลประโยชน์ของเขาเข้ามา
อืม
แล้วเขาพยายามจะกระตุ้นเศรษฐกิจของเขาก็ด้วยมาตรการที่ไป
อืม
sanction รัสเซีย
อืม
แต่ไม่นึกว่าเจอเรื่องของ reaction เรื่องของปฏิกิริยาโต้กลับที่แรงกลับเข้ามาเพราะเขาลืมคิดไปว่าบท
อืม
นานาประเทศเนี่ยเขาได้ศึกษาบทเรียน
อืม
นะคะแล้วก็หามาตรการป้องกันตัวของเคยพูดอยู่หลายครั้งว่าสหรัฐแล้วก็ผู้นำตะวันตกหลายประเทศเนี่ย
อืม อืม อืม
เขาคิดแบบเก่า
อืม
และเขาไม่คิดว่าประเทศที่ถูกกระทำแล้วเขาจะมีมาตรการตอบโต้แบบไหนออกมาเพราะคนคงจะไม่ถูกกระทำซ้ำซากแล้วปล่อยให้ถูกกระทำซ้ำซากแบบนั้นโดยไม่ตอบโต้
อืม อืม
นะคะแล้วเรื่องของการใช้สื่อโซเชียลมีเดียหรือการใช้ภาษาที่พยายามยกมาตลอดเวลาว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงโอกาสอันดีมากเลยที่เราจะเห็นภาษาโฆษณาชวนเชื่อ
อืม อืม
ในเรื่องของการรุกราน
อืม
การรุกรานที่ยูเครน นะคะ
อืม อืม
แล้วมาประกอบมาเจอในเรื่องของการที่มาขึ้นบัญชีดำหนังส
อืมอืมื
อตำราเรียนคุณจะเห็นเลยว่าสิ่งที่คุณพูดออกไปกับสิ่งที่กระทำเนี่ย
อืม อืม อืม
สวนทางกันตลอดเวลา
ครับ
นะคะ
ครับสัปดาห์นี้เรื่องของยูเครนนะครับโฟกัสไปอยู่ที่เรื่องของการที่จะ label หรือการที่จะตีตราให้รัสเซียนั้นเป็น war criminal เป็นอาชญากรสงครามแล้วจะใช้ สิ่งเนี้ยเป็นข้ออ้างในการที่จะขับรัสเซียออกจาก สหประชาชาติจะโดดเดี่ยวรัสเซียด้วยการขับรัสเซียออกจาก สหประชาชาติด้วยตรงนี้พี่บุญรัตน์มองว่าเป็น
สิ่งที่น่าจะตามคือสิ่งที่คุณกล่าวอ้างโดยไม่มีหลักฐาน
อืม
พูดมาหลายครั้งแล้วคุณชี้หน้าด่าคนว่ามีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เป็นอาชญากรสงครามเป็นนู่นเป็นนี่ออกมาเนี่ย
อืม
มีหลักฐานอะไรบ้างมายืนยันแค่ภาพที่ปรากฏข่าวที่นำเสนอ
อืม
ซึ่ง สามารถเราก็มีบทเรียนมาหลายครั้งว่าภาพและข่าวพวกนี้เนี่ยสามารถที่จะเฟกขึ้นมาหมายถึงว่าเป็นข่าวเท็จข่าวลวงปั้นขึ้นมาเองนะคะไม่มีหลักฐานอะไรแม้กระทั่งที่บอกว่าตอนนี้มีการสังหารหมู่ที่เมืองบูชา
อืม อืม
นะคะ
อืม
ก็มีการโต้ตอบไปมาออกมาเราจะเห็นเลยว่าข่าวนี้ตอนนี้ต้องสงบเวลานั่งดูข่าว
อืมอืม
สิ่งที่เราต้องการไม่ใช่คุณประนาม
อืม
คุณประนามได้แต่คุณหาหลักฐานมายืนยันสิไม่ใช่เอาข่าวภาพข่าวที่เกิดขึ้นรายวันแล้วมาพูด
อืม
เหมือนกับนักการเมืองไทยปัจจุบันเลยค่ะ
อืม
คือจะพูดอะไรเนี่ยอ่านหนังสือพิมพ์รายวันอุ้ยคำพูดนี้ดีปั๊บฉันขึ้นมาเป็นข่าวบ้าง โต้ไปโต้มา
อืม อืม
แล้วไม่ได้มีหน้าที่หาข้อเท็จจริงอย่างอื่นมีหน้าที่แค่ว่าฉันสร้างวาทกรรมให้คำพูดดูหรูติดปากคนเท่านั้น แต่ว่าสิ่งที่เราย้ำมาตลอดเวลาว่าหลักฐานเราอยู่ที่ไหน
อืม อืม
ไม่งั้นคุณที่ไปชี้หน้าคนอื่นตลอดเวลาเนี่ย
อืมอืม
แล้วเขาไม่มีสิทธิ์ตอบโต้เหรอ
ครับ แต่สิ่งนี้กำลังถูกนำไปใช้เป็นข้ออ้างในการที่จะเพิ่มความเข้มในการคว่ำบาตรธุรกิจรัสเซียนักธุรกิจรัสเซียหรือว่าเครือญาติของผู้นำรัสเซียรวมไปถึงตระกูลต่างๆของรัสเซียที่มีทรัพย์สินมีธุรกิจอยู่ในประเทศของพวกเขาเหล่านั้นแล้วมันจะได้ผลไหมครับ
ค่ะ คือได้ผลในกลุ่มของเขาที่ทำ นะคะแต่ว่าผลก็คืออย่างที่เรารู้ว่าเป็นบางประเทศไม่ได้หมดทั่วโลกไม่เหมือนสมัยก่อน
อืม
แล้วอย่างที่บอกเคยมีหลักฐานมาหลายครั้งว่าคุณให้แบนรัสเซียแต่คุณทำเองอย่างเช่นตอนนี้ที่รัสเซียตอบโต้มาว่าคุณห้ามประเทศอื่นซื้อน้ำมันซื้อแก๊สธรรมชาติจากรัสเซียแต่ที่ยอดส่งไปที่อเมริกากลับเพิ่มสูงขึ้น
อืม
แล้วมีตัวอย่างหนึ่งที่เคยยกขึ้นมาหลายครั้งมากเลยคือกรณีอิหร่านคอนทรา คือสมัยอดีตประธานาธิบดี เรแกนที่ให้บอยคอตอิหร่านนะคะอิหร่านยุคนั้นก็คือตอนที่โคเมนีเนี่ยโค่นล้ม บัลลังก์ของพระเจ้าชา นะคะเปลี่ยนระบอบการปกครอง เป็นอิสลาม นะคะแล้วก็มีการบอยคอตมาแต่ปรากฏว่ายุคของเรแกนเองต่างหากที่แอบไปซื้อขายน้ำมันกับอิหร่าน แล้วพอถูกจับได้ปั๊บก็บอกว่า รายได้ที่ได้จากการขายพวกนี้ขายอาวุธด้วยค่ะขายอาวุธให้อิหร่านเนี่ย รายได้พวกนี้เอาไปสนับสนุนกบฏขวาจัดในกบฏเราเรียกกบฏคอนทราในลาตินอเมริกาเพื่อที่จะล้มรัฐบาลซ้ายในประเทศแถบนั้น แล้วพอเกิดเรื่องปั๊บเขาก็โทษแพะตัวหนึ่งคือโอลิเวอร์นอร์ท นะคะตอนนั้นเป็นพันโทพันเอก
อืม
นะคะ แล้วพอเรื่องแดงมาเรแกนตอนหลังก็หมดพอดีหมดวาระแล้วก็ประธานาธิบดีคนใหม่ก็มา
อืม
อภัยโทษให้
อืม
โอลิเวอร์นอร์ทก็โดนลงโทษไปแล้วปัจจุบันเขาคือตำแหน่งเป็นประธานเอาอย่างนี้กันเป็นประธานสมาคมไรเฟิลแห่งชาติที่เป็นนายทุนใหญ่ให้กับพรรคการเมืองในอเมริกาแล้วก็หนุนให้มีการใช้อาวุธขายซื้อขายอาวุธที่เสรีมากขึ้น
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นอะไรก็พัวพันกันอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาออกมาอยู่ที่
ครับ ครับ
คำกล่าวอ้างของคุณแล้วคุณทำได้จริงหรือเปล่า
อืม
หรือคุณแค่ห้ามนานาประชาตินานาประเทศ ซื้อนะคะแต่คุณแอบทำ
อืม
แล้วพอเกิดเรื่องคุณก็อ้างมีเหตุผลอ้าง108ประการ
อืม
นะคะค่ะ
อืม
อย่างที่บอกคือขอหลักฐานมาแล้วคุณจะเห็นไหมว่าทุกอย่างเหมือนเขียนสคริปต์ไว้ล่วงหน้า
ครับ อืม
จากเดิมที่บอกว่าตัวของปูตินไม่มี หมายถึงว่า ไม่ได้มีอำนาจล้นฟ้าตอนนี้เนี่ยมีคนที่อยากจะโค่นล้มเขาอยากจะลอบสังหารเขา ต่อมาก็บอกว่าร้ายกาจมากขึ้นก็ชี้หน้าว่าเป็นอาชญากรสงคราม ตัวของไบเดนหลุดคำพูดออกมาคำหนึ่งที่เป็นคำพูดที่บอกว่าร้ายแรงมากแล้วตอนนี้ไม่มีคนอ้างถึงแล้วทำเป็นลืมที่บอกว่าเขาไม่สมควรอยู่ในตำแหน่งต่อไป
อืมอืม
เป็นอมตะวาจาที่ไบเดนหลุดออกมาแล้วตอนนี้อเมริกาพยายามที่จะกลบคำพูดนี้ออกไปหลังจากนั้นบอกว่าชี้หน้าว่าเป็นอาชญากรสงครามแล้วมาสร้างภาพว่ามีการฆ่าหมู่ที่เมืองบูชาทุกอย่างคุณเห็นไหมว่าเป็นขั้นเป็นตอนเป็นสคริปต์
บูชา อืม
ที่เขียนมาแล้วผลสุดท้ายบอกสหประชาชาติต้องขับเขาออกนะต้องอย่างงู้นต้องอย่างนี้ออกมาเพราะว่า ขับรัสเซียออกหมายถึงว่า5ประเทศที่มีสิทธิ์วีโต้ในคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติจะไม่มีเสียงรัสเซียแล้วไงต่อไปคุณก็คุมสิ
อืม อืม
ใช่ไหม
อืม
นี่คือสิ่งที่เขาหวังผลอะไรออกมาเยอะแยะว่าแทนที่คุณจะแก้ปัญหาสหประชาชาติคือเวทีการแก้ปัญหาทางการเมือง
อืม
แต่คุณใช้วิธีขับเขาเหรอ
อืม
คือคุณพยายามคิดวิธีอะไรออกมาเพื่อเป็นข่าวตลอดเวลาออกมานะคะอย่างล่าสุดคุณก็ไปเรื่องของบอกว่าขึ้นบัญชีดำจะอายัดทรัพย์
อืม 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 อืม
ลูกของปูตินลูกสาว2คนนะคะแล้วก็เรื่องของลูกเมียของรัฐมนตรีต่างประเทศลาฟรอฟที่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศคู่ใจของปูตินมานานแล้วมองตากันก็รู้แล้วว่าจะพูดอะไรนะคะก็เป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมา
อืม ครับ
ค่ะ
ยังไงครับพาไปทำความรู้จักกับลูกสาวสองคนของปูตินหน่อยสิครับไม่ค่อยเป็นข่าวเลยนะฮะ
เขาเก็บตัวเงียบเหมือนกับลูกสาวของนายกของเราอะค่ะ
อื
เขาจะเก็บตัวเงียบกันมาตลอดเวลานะคะ
มอืม
พอดีเคยได้ประวัติเขามาเก็บมาไว้หลายปีมากแล้วค่ะก็ได้นำมาใช้บ้างนะคะจริงๆปูตินเนี่ย ที่เคยดังที่ตามข่าวเขามาตลอดคือเรื่องของน้ำตาเมียหลวง
อืม
แต่งงานกับภรรยาคนแรกแล้ว20กว่าปีเกือบ30ปีก็มีกิ๊ก
อืม
ซึ่งเป็นยิมนาสติก ทองคำของโอลิมปิกด้วยนะคะเหรียญทองคำด้วยซ้ำไป แล้วเมียหลวงเนี่ยตอนนั้นเราตามข่าวเข้ามาตลอดเพราะว่าเป็นคู่รักคู่ชื่นมากันนะคะก็หายหน้าไปหลายปีแล้วจู่ๆมาเรื่องหย่าแล้วตัวเมียหลวงเองก็เหมือนกับไปเข้าหาศาสนานะคะใช้ศาสนาเป็นเครื่องอะไรพวกนี้ออกมาแต่ลูกสาวเนี่ยจะไม่มีเอ่ยถึงอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะแล้วก็มีข่าวเรื่องกับตอนนี้เมียน้อยที่เลื่อนฐานะเป็นเมียหลวง
อืม อืม
ก็มีลูกอย่างน้อยเขาบอก 3-4 คนนะ
อืม
เพราะคนแรกเป็นลูกสาวแล้วบอกมีลูกแฝดอีกนะคะแต่ว่าเขาจะเล่น2คนคือลูกจากเมียหลวง
อืม อืม
2คนนี้เป็นลูกสาวที่ปูตินเคยพูดอยู่แค่ครั้งสองครั้งเท่านั้นเองว่าลูกไม่สนใจการเมืองลูกไม่สนใจธุรกิจ
อืม
นะคะแต่ว่าสื่อต่างชาติจะพาดหัวว่าลูกสาวของปูตินเนี่ยคือ
อืม
มหาเศรษฐีเงินพันล้านดอลลาร์
อืม
นะคะ
อืม
บอกว่าแม้ว่า มีสองคนเนี่ยคนโตเนี่ยจะชื่อ ขอโทษนะต้องอ่านเลยมาเรียหรือว่ามาชานะคะ
อืม อืม
แล้วก็อายุตอนนี้ก็คือประมาณ37ปีก็เป็นนักวิทยาเป็นนักวิจัยก็เหมือนเป็นอาจารย์เป็นนักวิจัยอยู่ที่มหาวิทยาลัยมอสโก
ครับ อืม อืม
แต่คนที่จะดังที่สุดคือคนน้องอายุ36ห่างกันสักปีหนึ่งอะค่ะ
อืม
คนนี้เนี่ยเป็นคนที่สื่อจะพูดถึงมากที่สุดคือแคทเธอรีนาหรือว่าแคทยา
อืม
นะคะเขาจะใช้ชื่อแฝงเนี่ยก็คือนามสกุลของสามี
อืม
นะคะ
อืม
ทิโคโดฟว่านะคะแต่งงานแล้วกับสามีซึ่งสามีเนี่ยก็เป็นอัครมหาเศรษฐีพ่อรวยมากเขาบอกเป็นเจ้าของธนาคารที่ดังมากแล้วก็มีบริษัทดังๆอยู่เจ้าของสินทรัพย์เป็นมูลค่าหลายพันล้าน
อืม อืม
แล้วคนนี้บอกเป็นคนที่ฉลาดมากเลยนะคะ เรียกว่าเป็นนักวิจัยชื่อดัง อยู่ที่มหาวิทยาลัยมอสโกเหมือนกัน
อืม
แล้วก็เป็นคนที่ทำโครงการไปหาทุนเข้ามหาวิทยาลัยมากมายแต่เขาบอกว่าเงินที่ไประดมมาเนี่ยจะเข้ากระเป๋าส่วนตัวหรือเปล่าไม่รู้
อืม
นี่คืออ่านแบบที่สื่อฝรั่งเขาเที่ยวไปอ้างมานะคะเราก็ไม่รู้ความจริงออกมาเขาจะเวลาเจาะจงว่าเธอคนนี้เนี่ยหมายถึงว่าร่ำรวยมหาศาลจากการแต่งงานกับสามีที่รวยแล้วตัวเองก็ใช้มหาวิทยาลัยมอสโกเป็นฐาน
อืม อืม
ในการระดมทุนจะบอกว่าระดมทุนเข้าโครงการของตัวเองที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้
ครับ
นะคะ
ครับ
แล้วก็ มีคฤหาสน์ใหญ่ในฝรั่งเศส พยายามจะพูดมาหมดเลยว่า เป็น เขายกย่องบอกว่าเป็นอะไรนะคะผู้นำคนรุ่นใหม่คนรัสเซียรุ่นใหม่ นะคะคนที่เป็นนักปราชญ์พวกที่เรียกว่ามีชื่อเสียงเนี่ยเธอเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ
อืม มีคนไหนครับที่แบบว่ามีธุรกิจอยู่ในสหรัฐที่ว่าปูตินเป็นคนบงการเป็นคนกำกับเลยครับเป็นธุรกิจทางด้านไม่รู้ว่าเกี่ยวกับ Space
คนที่สอง
หรือว่า IT หรือเปล่าคนนี้ใช่ไหมครับคนที่สอง
จะดังมาก ค่ะแคทย่าเนี่ยนะคะคนนี้จะ
แอดยา อืม
เอ่ยชื่อมากแล้วคนนี้จะไปปรากฏตัวบนเวทีเวลามีการสัมมนาระหว่างประเทศนะคะแต่คนจะไม่รู้ว่าเป็นเธอ
อืม อ่าฮะครับ อืม
จะพยายามปิดชื่อและอย่างที่บอกใช้แค่นามสกุลแล้วก็เขียนหนังสือตำราหลายเล่มนะคะตำราเรียนเขาบอกอ้างเนี่ยเป็นตำราเรียนอะไรพวกนี้ออกมา
อืม อืมอืม
ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่า
อืม
เราก็ฟังหูไว้หูออกมานะคะว่าเป็นยังไงออกมาเพียงแต่บอกว่าเนี่ยเพื่อนของเธอเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นคนรวยทางนั้นเป็นนักธุรกิจชื่อดังทางนั้น
อืม
คบแต่พวกเศรษฐีนะคะ
ครับครับครับแล้วมันจะจบยังไงครับตอนนี้คือดูเหมือนกับว่าทางนาโตเองคุณเยนสโตลเทนเบิร์กก็ออกมายืนยันนะครับว่าใช่ที่อยู่ในสนามรบเนี่ยเป็นคนยูเครนก็จริงแต่ว่านาโตกับพันธมิตรนาโตก็ส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้ตลอดเวลาเพราะว่ายูเครนออกมาบอกว่ายุโรปเนี่ย เคลื่อนตัวช้าไปนิดนึงนะครับดูจะไม่ค่อยทันใจชาวยูเครนสักเท่าไหร่นะครับในการช่วยเหลือแต่ว่านาโต้ก็ออกมาตอบโต้ว่าก็ส่งอาวุธให้แล้วคือตราบใดที่มันยังมีการส่งอาวุธแบบนี้อยู่เนี่ยมันก็กลายเป็นสงครามตัวแทนนะครับมันไม่ได้เป็นคู่สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนแล้วครับมันคือรัสเซียกับทาง
คุณสังเกตไหมว่าตอนนี้เนี่ยการสู้รบแทบไม่มี
โลกตะวันตก อืม
แต่เป็นการสู้รบทางสื่อที่ปรากฏแล้วก็การปล่อยข่าวออกมา
อืม อืม อืม
แต่ที่บอกว่ายิงกันส่งโดรนไปบ้างยิงจรวดยิงขีปนาวุธไปถล่มเนี่ยตอนนี้เงียบมากเลย นะคะ
อืม
นี่คือจุดหนึ่งที่มองแล้วว่า ล่วงเข้าเดือนที่2เท่านั้นเองนะคะการที่บอกว่ามีการปะทะมีอะไรพวกนี้เนี่ยข่าวหายไปแล้ว
อืม
อย่างที่ปูตินบอกไงเขาแค่ต้องการพื้นที่ทางตรงนี้เท่านั้นหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้พูดอะไรออกมามีแต่ว่าสื่อไปลงว่ามีการสังหารหมู่มีเรื่องผู้อพยพมีอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าที่รัสเซียบอกมีการเจรจาบ้างเนี่ยหายไปหมดเลย
อืม อืม
นะคะ
อืม
ตอนนี้คือการใช้คมวาทะในการโจมตีฝ่ายอื่นจากนาโต้นำโดยสหรัฐฝ่ายเดียวตลอดเวลา
ครับ
ค่ะ
ครับจากประสบการณ์ในการตามข่าวเหล่านี้ของพี่บุญรัตน์นะครับมองว่าเรื่องนี้จะยืดเยื้อหรือว่าจะมีทางลงครับ
คือถ้าดูอย่างนี้เนี่ยรัสเซียหยุดแล้ว หยุดในระดับนี้แล้วแต่คนที่ไม่หยุดคือทางสหรัฐและทางนาโต้ เรื่องของการส่งอาวุธรายวันเนี่ยเห็นอยู่เยอะมากแต่ไม่เป็นข่าว
อืม
ส่งทหารเข้าไปด้วยนะคะไปแฝงตัวว่าฉันเป็นยูเครน
อ๋อ
สวมเครื่องแบบยูเครนแต่ฉันคือนักรบรับจ้าง
อืม
นะคะแต่สัญชาติเนี่ยรู้หมดแล้วว่าเป็นยังไงออกมาว่าจริงๆแล้วใครสู้กับใครออกมานะคะ
อืม อืม ครับ ครับ
งั้นศึกครั้งนี้จะยืดเยื้อในสื่อ
อืม
ในฝ่ายทางนาโต้ที่ไม่ยอมให้ยุติ
อืม
ไม่อยากให้ยุติต้องการที่จะกระตุ้นให้มีการสู้รบต่อไปอย่างที่เราบอกคือการหนึ่งคือเรื่องของการที่จะล้มปูตินละ
อืม
นะคะ
อืม
หาเหตุผลสารพัดเหตุผลมาล้มปูตินสองคือเรื่องของการหารายได้เข้าประเทศ
อืม
ด้วยการขายอาวุธ
อืม
ทุกวันจะเห็นข่าวพวกนี้แต่ว่าสื่อไทยไม่ค่อยได้นำเสนอคือตอนนี้ส่งอาวุธไปเพิ่มเท่าไหร่เท่าไหร่ส่งกำลังพลไปเพิ่มเท่าไหร่แล้ว
อ่ะ อืม
นะคะ
อืมอืมครับแล้วมันจะส่งผลต่อความ
ค่ะ
popular ของมาครงไหมครับจะเข้า สู่สนามเลือกตั้งแล้วครับ10เมษายนนี้รอบแรกเขาค่อนข้างคะแนนดีขึ้นหลังจากที่มีวิกฤตยูเครนเกิดขึ้นนะครับเห็นเขาใช้คำว่าอะไรนะฮะ rally around the flag เป็นสำนวนของภาษาทางการเมืองว่าเหมือนกับว่าพอมีวิกฤตปุ๊บแล้วเนี่ยรัฐบาลหรือผู้นำที่อยู่ในตำแหน่งในปัจจุบันนั้นจะได้เปรียบจะได้คะแนนนิยมคือคนจะไม่ค่อยจ้องจับผิดเพราะถือว่าอ่ะคือ เป็นผลพลอยได้อะฮะเหมือนอย่างตอนที่บุชกลายเป็นฮีโร่ขึ้นมาหลังจากเหตุการณ์9/11เขาใช้คำว่า
ค่ะ
rally round the flag ผมเห็นเขาใช้คำนี้กัน
คือเขาก็มองกันมาโครงว่าเป็นอย่างนี้นะคะว่าคะแนนนิยมตีตื้นแต่อย่างที่บอกอะค่ะว่าอย่าลืมเรื่องของปัญหาปากท้องที่อาจจะฉุดรั้งคะแนนเขาก็ได้แต่ว่า
อืม
เรารู้ด้านเดียวเท่านั้นอ่านข่าว นะคะเราต้องอาศัยข้อมูลจากอดีตที่เราเคยทำข่าวมาแล้วดูว่าเป็นยังไง
อืม
ถ้าหากมาครงจริงๆแล้วคะแนนนิยมยังดีเพราะว่าคู่ต่อสู้เขาเนี่ย พูดจริงๆก็ไม่ได้อยู่ในสายตาของประชาชนสักเท่าไหร่นะคะยกเว้นสื่อเอามาปั้นเท่านั้นลาเป็นเนี่ยค่ะ
และเป็นน่ะเหรอฮะ อืม
สื่อเอามาปั้นเพราะว่าพูดทีละตั้งแต่พ่อมาถึงลูกบอกอุ้ยเขาเป็นผู้นำที่ มีเขาจะชนะแต่ผลสุดท้ายทีไรก็ สอบตกเลือกตั้งทุกครั้งนะคะ
สุดโต่งไป
สุดโต่งมากเกินไปเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมาครงยังมีโอกาสแต่ว่าโอกาสของเขาคือไม่ใช่เฉพาะเรื่องของยูเครน
ครับ
เพียงแต่ทำให้คะแนนนิยมของเขาเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นแต่นโยบายของเขาหลายอย่างก็คือหมายถึงว่ายังไม่มีคนอื่นมาสู้เขาได้เท่านั้นเองนะคะ
อืม นั่นคือ10เมตร
ต้องดูปัญหาเรื่องแรงงานคนตกงานหรือเปล่าปัญหาผลกระทบจากเรื่องราคาก๊าซธรรมชาติ
ครับ อืม
ก๊าซจากรัสเซีย
อืม
พวกแหล่งเชื้อเพลิงต่างๆนะคะนี่คือตัวแปรสำคัญที่สื่อตะวันตกไม่ค่อยพูดถึงมากสักเท่าไหร่
อืม อืมอืมเพราะฉะนั้นแล้วก็คิดว่ายังน่าจะยืดเยื้อต่อใช่ไหมครับสงคราม
เป็นสงครามวาจามากกว่า แต่ไม่ใช่สงครามที่ยิงกันโครมๆแล้ว
ครับ
อย่างนั้นจะเพลาลงไปแล้วคุณสังเกตไหมว่าพอเดือนที่สองปั๊บความสนใจของคนเริ่มลดน้อยลง
อืม
เพราะไม่มีเรื่องว่าวันนี้ยึดเมืองนู้นไม่มีอย่างนี้คือคนเสพข่าวความรุนแรงเนี่ยมีอยู่นะคะ
อือฮึ
พอไม่รุนแรงปั๊บเนี่ยรู้สึกฉันไม่สนใจแล้ว
อืมอืม
นี่คือวิธีการหนึ่งที่ทำให้ปัญหาอิรักอัฟกานิสถานลิเบียหรือปัญหาในซีเรียปัจจุบันนี้ไม่ได้รับความสนใจไง
อืม
เพราะว่ายืดเยื้อนานไปแล้วคนก็มองข่าวรายวันน่ะ
อืม
ก่อนนั้นทำข่าวอิรักอิหร่านเนี่ยนะคะสู้รบกันยุคแรกเนี่ย ยืดเยื้อถึง10 ปี
อืม
พาดหัวเป็นศึกสองอี ข่าวเหลือแค่อยู่ในแค่นี้เท่านั้นเองทั้งที่สำหรับผลกระทบระหว่างประเทศแล้วรุนแรงมาก
อืม
แต่ความที่ยืดเยื้อทำให้คนมองว่าก็แค่นั้นนะแค่นั้นเคยชินไง
ครับ ครับ
ที่กลัวที่สุดคือความเคยชินซึ่ง สื่อตะวันตกจะใช้แบบนี้แล้วทำให้คนลืม เหมือนเรื่องของนาโต้บุกตอนนั้นเซอร์เบีย
อืม ครับ
แล้วก็ลืมไปเลยแต่ถ้าเป็นยูเครนอาจจะไม่ลืมนะคะเพียงแต่ชี้หน้าปูตินว่าคือเผด็จการว่าเป็นพวกกระหายสงคราม
อืม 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 อืม
เป็นอาชญากรสงครามคือให้ตราหน้าปูตินเป็นแบบนั้นเป็นตราบาปของเขาอะค่ะ
อืม ครับครับซึ่งตอนนี้ผมก็เริ่มเห็นละว่าเดี๋ยวก็จะเบนเข็มไปที่เกาหลีเหนือแล้วนะครับเขากำลัง กำลังนำเสนอข่าวแล้วว่า 15 เมษายน ซึ่งก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของปู่ของคิมจองอึนแล้วก็เป็นวันชาติเกาหลีเหนือด้วยเนี่ยน่าจะมีการทดสอบขีปนาวุธแล้วนะ ซึ่งถ้าเกิดเกาหลีเหนือทำก็จะมาในรอบ 5 ปีก็เป็นข้ออ้างสำหรับ โลกทางฝั่งประชาธิปไตยในการที่จะสะสมอาวุธเพิ่มขึ้นค้าขายอาวุธเพิ่มขึ้นเพื่อเสริมความมั่นคงคือเนี่ยฮะมันก็มาเป็น pattern เหมือนโรคประจำถิ่นอีกแล้วนะฮะ
เห็นหัวเราะเห็นหัวเราะไหมคะ
<laughs>
คือขำแล้วเขานำเสนอนะคะถ้าจะหันกลับมาทางเกาหลีอีกเนี่ยมีปีหนึ่งลงเสนอข่าวว่าเกาหลีเหนือเตรียมยาตราทัพบุกยึดเกาหลีใต้แล้วมีการเคลื่อนกำลังพลเคลื่อนขีปนาวุธออกข่าวใหญ่เป็นอาทิตย์เลยนะคะแต่คุณไม่อ่านท้ายข่าวข่าวเนี่ยเล่นนำเสนออูพาดหัวใหญ่มาตลอดเวลาท้ายข่าวคือปีนั้นจะครบรอบ100 ปีวันเกิดของคิมอิลซุง
อืม
ปู่ของคิมจองอึน เขาจะมีพาเหรดขบวนพาเหรดทหารแต่คุณพาดหัวตอนนี้กำลังมีการเคลื่อนกำลังพลเตรียมที่จะบุกและข่าวเสนอทำนองนี้เนี่ยมีขึ้นเป็นประจำทุกปีเวลาใกล้วันเกิด
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นไม่นานก็จะมีบอกว่าเกาหลีใต้ซื้ออาวุธจากสหรัฐเพราะว่าไม่มั่นใจในเรื่องของเสถียรภาพความมั่นคง
อืม ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็จะขายอาวุธล็อตใหญ่ให้กับญี่ปุ่นตามด้วยไต้หวัน
อืม
คือ
มันเป็น season นะพี่มันเป็น pattern
คุณเป็น pattern เป็นรูปแบบเลยนะคะ
<laughs> มันบอกเลยครับมันมาเป็นโรคประจำถิ่นไงฮะ <laughs> มันมาเป็นโรคประจำฤดูกาล
ใช่ค่ะ
มันวนอยู่แค่นี้
จน หลับตาเนี่ยพูดได้เลยพอมีข่าวนี้ปั๊บจะตามด้วยข่าวนี้ข่าวนี้ข่าวนี้ตามลำดับนะคะ
สุดท้ายแล้วก็เป็นข้ออ้างในการขายอาวุธเท่านั้นเอง
ถูกต้องค่ะค่ะแล้วข่าวยูเครนที่ปล่อยให้ยืดเยื้อก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันเหมือนเกาหลีเหนือ
อืม
วันนี้จะมีการปะทะกันชายแดนตอนนั้นจะทำข่าวที่ซ้ำซากเหมือนกันคือข่าวปะทะชายแดน
อ่าฮะ
ไทยเขมรบ้างกับพม่าบ้างช่วงฤดูร้อนช่วงนี้แหละค่ะจะมีการยิงกันชายแดน
อืม
มีระเบิดข้ามมาฝั่งไทยมีผู้อพยพ คือเป็น pattern เลยพอถึงเดือนมีนาปั๊บเตรียมคำข่าวนี้
ครับ
นะคะ
ครับ
ถ้าสิ้นปีปั๊บก็จะมีข่าวระเบิดภาคใต้
อืม
เพราะว่าจะไปขอเงินทุนสนับสนุนจากตะวันออกกลาง
อืม
นะคะเป็น
อืม
pattern เหมือนกับพม่าก่อนที่จะ มีการยึดอำนาจเนี่ยนะคะมินอองหลายเนี่ย
อืม
ประมาณหลายปีที่ผ่านมา3 ปีซ้อนพอถึงช่วงปลายเดือนกันยาถึงตุลาปั๊บ ก็จะมีข่าวว่ามีกลุ่มติดอาวุธไปถล่มโรงพักในภาคในแถวพื้นที่ที่รัฐยะไข่
อืม
ซึ่งโรฮิงญาอยู่
อืม
แล้วก็จะมีการปะทะทหารก็ส่งทหารไปรัฐบาลก็ส่งทหารไปปะทะ ก็เหมือนกับการขอเงินสนับสนุนนะคะ
อืม
สังเกตเลยพอเกิดเรื่องปั๊บ3 ปีซ้อนเลยนะคะกันยาตุลาจะมีข่าวถล่มโรงพัก
อืม
ของทางรัฐยะไข่นะคะ
อืม
งั้นทุกอย่างถ้าสังเกตข่าวปั๊บคุณจะรู้ว่าเป็น pattern เป็นรูปแบบออกมาค่ะ
ครับ คำตอบอยู่ในเพลงของจอห์นเลนนอนซึ่งไม่มีวันเกิดขึ้นได้นะครับ Imagine There's No Country มันเป็นไปไม่ได้ ครับ
ฟังแล้ว
ขอบพระคุณ
<laughs> ฟังแล้วเศร้า
ฟังแล้วเศร้าฟังแล้วเศร้า ก็ imagine ต่อไปก็จงจินตนาการต่อไปมันคงไม่เกิดขึ้นจริงนะครับวันนี้ขอบพระคุณพี่บุญรัตน์มากเลยนะครับสุขสันต์วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับพี่บุญรัตน์ครับหมดเวลาของ Thailand Morning Call นะครับคุณบุญรัตน์อภิชาติไตรสรณ์บรรณาธิการร่วมของ
<laughs> ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
Thailand Morning Call ผม Varin Sachdev ลาไปพร้อมกันเลยนะครับพบกันใหม่วันจันทร์ 6 โมงเช้าทางแพลตฟอร์มออนไลน์ของเรานะครับสวัสดีครับ